ฝูงแกะจะไม่ทนต่อชีวิตที่ต้องทำงานทุกวัน พวกมันจึงตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง โดยที่ไม่รู้เลยว่า นั่นจะเปลี่ยนชีวิตของพวกมันไปตลอดกาล สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง Shaun the Sheep Movie ปี 2015 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ผมขอ 55 ไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ พบความบันเทิง ดูได้เพลินๆที่ Cat 4K สนุกได้ในรูปแบบของคุณ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้น ในฟาร์มของชายหนุ่มผู้ใจดี เขาตัดสินใจนำแกะฝูงหนึ่งมาเลี้ยง รวมถึงหมาต้อนแกะด้วย พวกเขาใช้ชีวิตและร่วมกันสร้างความทรงจำกันอย่างมีความสุข ทุกวันเปรียบเสมือนฝันของพวกฝูงแกะ รวมถึงเจ้าของที่รักพวกมันอย่างสุดใจทว่านั้นก็เป็นความทรงจำในอดีตเมื่อหลายปีที่แล้ว ในฟาร์มซึ่งเคยเปี่ยมล้นไปด้วยความสุขนั้น มันเปลี่ยนไปอย่างไม่น่าเชื่อ ในทุกเช้าของวันเหล่าแกะต้องเตรียมตัวไปทำงาน เจ้าของฟาร์มและหมาของเขาเองก็เช่นกัน หมาผู้ซื่อสัตย์มักจะมาตะเบะอยู่หน้าบ้านทว่าในทุกครั้งเจ้าของฟาร์มจะไม่สนใจ และเปิดประตูทับเขาแบบนั้นอยู่เรื่อยมา พอเวลาทำงานมาถึง ก็จะหยิบใบคู่มือของแต่ละวันที่ต้องพาฝูงแกะไปทำ แน่นอนว่า farmer หรือเจ้าของฟาร์มนั้นไม่ค่อยสนใจพวกแกะกับหมาของเขาเหมือนแต่ก่อนแล้ว farmer ในปัจจุบันนั้นคืองานกับงานในทุกเช้าและทุกวันจะมีงานเต็มไปหมด ซึ่งความจริงเขาก็ไม่ได้ทุ่มเทกับมันมากทว่าก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนว่าเขาจะทุ่มเทจริงๆ นั่นคือการตัดขนแกะนั่นเอง เขาจับพวกมันมานาบตัว และตัดขนจนสั้นลง พวกแกะนั้นมักเป็นที่หัวเราะเยาะของพวกหมูที่อยู่คอกข้างๆ ชีวิตของพวกเขาทั้งสามวนลูปอยู่แบบนี้ แน่นอนว่าไม่มีใครต่าง happy เลย โดยเฉพาะแกะตัวเอกที่มีชื่อว่าชอน ในเช้าวันหนึ่ง เขาสังเกตเห็นรถบัสที่วิ่งผ่านมาทุกวัน และในวันนี้โปสเตอร์ที่ติดอยู่บนรถคันนั้น คือวันหยุดแสนหอมหวานของหญิงสาวที่กำลังพักผ่อนทั้งกายและใจ ชอนคิดว่านั้นเป็นไอเดียที่ดีมากๆ จึงไปวางแผนกับเหล่าแกะว่าเราจะสร้างวันหยุดของตัวเอง ในช่วงเช้าตรู่นี้ ซึ่งเวลาทำงานยังไม่มาถึง ชอนได้เอาขนมปัง5แผ่นไปติดสินบนห่านที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อจ้างวานให้เขาทำอะไรบางอย่างนั่นเอง เจ้าห่านพอนับดู มันต้องการอีกหนึ่งแผ่น ชอนยื่นให้อย่างง่ายดายถึงแม้จะไม่ค่อยสบอารมณ์ แต่แผนยังคงต้องดำเนินต่อ หลังจากที่จัดเตรียมฉากกันเสร็จหมดแล้วด้วยความร่วมมือของเหล่าเดอะแก๊งแกะนั้น ไม่นานเสียงนาฬิกาก็ดังขึ้น เวลาทำงานก็มาถึง ในขณะที่บิเซอร์ หรือหมาต้อนแกะของ farmer กำลังจิบกาแฟยามเช้าอยู่ เขาก็ได้เห็นสิ่งที่โปรดปรานที่สุด นั่นคือกระดูกที่อยู่ใกล้ๆนั่นเอง อีกทั้งมันยังขยับได้ด้วย ซึ่งต้นเหตุก็เป็นเพราะเจ้าห่านที่รับสินบนจากชอนมา นี่ก็เพื่อแผนการหลอกล่อให้บิเซอร์ไม่มาทำงานทำให้ farmer นั้นต้องจัดการพวกแกะอยู่คนเดียว ซึ่งก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้ หลังจากที่ชอนปากระดาษใส่ farmer farmer หันไปและพบกับหุ่นไล่กา พวกแกะเลยใช้ทีเผลอในการวิ่งหนีไป แต่แล้ว farmer ก็มาวิ่งดักหน้า และสั่งให้พวกแกะทั้งหลายเข้าไปในรั้ว ฝูงแกะต่างกระโดดเข้าไปกันทีละตัว ฟาร์มเมอร์จึงเริ่มนับ แต่หารู้ไหมว่าชอนแอบเปิดโพรงไม้ใกล้ๆทำให้พวกแกะวิ่งวนและกระโดดได้เรื่อยๆ ฟาร์มเมอร์ที่นับแกะแบบไม่มีวันหยุด พี่แกก็เผลอดันหลับไป ตามแผนที่ชอนวางไว้ นอนหลับโดยการนับแกะนั่นเอง ทางฝั่งบิเซอร์ในตอนนี้ยังคงไล่ล่ากระดูกของตน โดยที่ไม่รู้เลยว่าเจ้าห่านจอมวงการกำลังกินแซบขนมปังอยู่ข้างหน้า เพื่อถ่วงเวลาบิเซอร์ ในระหว่างที่พวกแกะเอาฟาร์มเมอร์ไปไว้ในรถบ้าน และด้วยความสามารถพิเศษของชอนนั้น เขาได้วาดรูปบนหน้าต่างไกลๆ เพื่อให้มันดูเหมือนกับตอนกลางคืนมากที่สุด หลังจากที่ทุกอย่างเสร็จแล้ว ชอนขยำใบงานทิ้ง และเริ่มใช้ชีวิตอย่างสุขสันต์ในวันหยุดของเหล่าแกะนั่นเอง พวกเขาทั้งหมดเข้าไปในบ้านทำเอาพวกหมูนั้นงงไปเลย ในบ้านมีโซฟาและเตียงนุ่มๆ รวมถึงอาหารอร่อยมากมาย หลังจากที่จัดเตรียมกันเสร็จแล้ว ก็เลือกหนังที่จะมาดูด้วยกัน เวลาแห่งความสุขกำลังจะเริ่มขึ้น จนกระทั่งบิเซอร์นั้นก้าวเท้าเข้ามา พร้อมกับเจ้าห่านที่ถูกจับได้ทำเอาชอนเซ็งมากๆ และหน้าที่ของบิเซอร์นั้น คือต้องจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย เขาพยายามปลุกฟาร์มเมอร์ที่นอนหลับอยู่ แต่ก็ไม่เป็นผลเลย อีกทั้งประตูยังล็อกอีกด้วย หลังจากที่โยกไปโยกมาได้สักพัก รถบ้านดันไหลลงไปในเนินด้านล่าง ฝูงแกะกับบิเซอร์ พยายามจะหยุดรถบ้านนั้นแล้ว แต่พวกเขาก็ทำไม่สำเร็จ มันทะยานลงไปด้วยความเร็ว ก่อนจะซิ่งออกไปจากบริเวณฟาร์ม บิเซอร์สั่งให้พวกแกะรออยู่ที่นี่ ก่อนที่เขาจะวิ่งจ้ำสุดตีน เพื่อไปช่วยเจ้าของฟาร์มนั่นเองทว่าไฟแดงดันมาติดซะได้ พี่แกเลยต้องหยุดวิ่งก่อน นั่นจึงทำให้รถบ้านไม่หยุดวิ่ง และไปไกลกว่าเดิม ในท้ายที่สุดแล้ว รถบ้านคันนั้นพุ่งทะยานเข้าไปในเมืองใหญ่ โดยที่บิเซอร์เห็นเพียงแค่ท้ายรถที่อยู่ไกลๆเท่านั้น ทางฝั่งฟาร์มเมอร์เอง หลังจากที่รถบ้านกระแทกอย่างหนัก ในท้ายที่สุดเขาก็ตื่นขึ้นมา และทำกิจวัตรประจำวันเหมือนกับปกติ ทว่าสิ่งที่เขาไม่คาดคิด คือตัวเองอยู่ในรถบ้านที่กำลังจะชนตึก แต่แล้วทุกอย่างก็จบลง ก่อนที่ตัวเขาจะถูกนำส่งโรงพยาบาลท่ามกลางสายตาผู้คนในเมืองที่งงกันเป็นไก่ตาแตกว่าเกิดอะไรขึ้น พวกแกะที่ไม่รู้เรื่องจึงกลับเข้าไปในฟาร์ม แล้วจะไปใช้ชีวิตวันหยุดกันตามเคย แต่ก็ต้องพบว่าประตูนั้นล็อกไว้ พอชอนส่องเข้าไปด้านใน ก็ต้องพบกับพวกหมูที่กำลังปาร์ตี้กันอย่างสุขสันต์ในนั้น ซึ่งพวกมันก็ไม่ยอมให้พวกแกะเข้าอีกด้วย อีกทั้งพวกแกะในตอนนี้ก็หิวแล้ว เพราะเดิมทีเวลานี้ฟาร์มเมอร์ต้องมาให้อาหารพวกเขา แถมอาหารตอนนี้ยังหมด ชอนพยายามแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น โดยการใช้รถแทรกเตอร์ เพื่อจะไปหยิบกระสอบข้าวที่อยู่ด้านบน แต่พี่แกดันเข้าผิดเกียร์ หลังจากที่ถอยหลังไปด้วยความเร็ว ก็กลับมาพร้อมกับกระทิงที่เดือดมาก มันวิ่งผ่านจนเชือกของลานั้นขาด และลาก็กระโดดไปบนบ้านของไก่ ทุกอย่างนั้นวุ่นวายไปหมดเพียงเวลาแค่เสี้ยววิ ทางฝั่งบิเซอร์หลังจากที่วิ่งตามรถพยาบาลมา และเขากำลังจะเข้าไปในนั้น ไม่นานก็ถูกไล่ตะเพิดออกมา เพราะในโรงพยาบาลห้ามหมาเข้านั่นเอง เขาจึงต้องนั่งรออยู่ด้านนอก เป็นในตอนเดียวกันกับที่คุณหมอมาเช็คอาการของฟาร์มเมอร์ ซึ่งก็พบว่าเขา ถูกกระทบเข้าศีรษะอย่างแรง และยังหลายครั้งอีกด้วย หลังจากที่ตรวจสภาพเสร็จแล้ว คุณหมอก็ถามว่าคุณทำอาชีพอะไร โดยการวางรูปไล่ไปทีละอาชีพ ที่น่าแปลกก็คือฟาร์มเมอร์นั้นจำไม่ได้ทำให้คุณหมอวินิจฉัยว่าชายคนนี้น่าจะความทรงจำเสื่อม ในตอนที่คุณหมอจากไป และทิ้งให้ฟาร์มเมอร์อยู่ในห้องคนเดียว เขาเองก็งงและสงสัยว่านี่ตัวเองเป็นใคร แล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งก็ไม่รู้เลยว่าพวกแกะในตอนนี้อะไรอาวรณ์หาเขามากแค่ไหน ถึงแม้จะถูกใช้ทำงานทุกวัน แต่เมื่อไม่มีฟาร์มเมอร์แล้ว ทุกอย่างก็วุ่นวายขึ้นเยอะทำให้ชอนตัดสินใจว่าเขาจะออกไปตามหาฟาร์มเมอร์เอง ชอนเข้าไปในห้องเก็บของ คว้ากระเป๋าที่อยู่ข้างๆ กล้องส่องทางไกล เงินที่อยู่ในกระปุก รวมถึงรูปภาพของฟาร์มเมอร์ตอนยังหนุ่ม เท่านี้ก็เพียงพอที่จะออกตามหาฟาร์มเมอร์ในเมืองใหญ่แล้ว โดยชอนนั้นบอกกับแกะทุกตัวว่าให้พวกเขารออยู่ที่นี่ ก่อนที่ไม่นานจะแอบลักลอบขึ้นไปด้านบน และการเดินทางอันยิ่งใหญ่ก็เริ่มขึ้น เป็นครั้งแรกที่แกะในฟาร์มบ้านนอกอย่างเขาได้เข้ามาในเมืองใหญ่ ซึ่งเต็มไปด้วยตึกราบ้านช่องมากมาย รวมถึงผู้คนที่พลุกพล่าน ไม่นานรถบัสก็จอดลง ชอนพบว่าตัวเองอยู่ในสถานี และเขาได้เห็นกับหมาตัวหนึ่งที่เหมือนกับหมูเลย ถึงจะพูดแบบนั้นแล้ว หมาตัวนั้นมีท่าทางที่ใจดี มันยิ้มให้เมื่อเห็นชอน แต่แล้วอีกฝ่ายก็ตกใจสะดุ้งโหยง มีเทปพันรอบบริเวณของมัน ชายคนหนึ่งสวมถุงมือทั้งสองข้าง และจับหมาตัวนั้นเข้าไปในรถของเขา อย่างที่เห็นว่าชายคนนี้คือคนจับสัตว์จรจัด ซึ่งเป็นที่รู้กันของหมาและแมวจรที่อยู่ในเมือง ว่าอย่าเข้าใกล้หรืออยู่ในสายตาของชายคนนี้เด็ดขาด ถึงแม้ว่าชอนจะไม่รู้ว่าชายคนดังกล่าวเป็นใครกันแน่ แต่สิ่งเดียวที่เขารู้ก็คือ อย่าเข้าใกล้ชายคนนั้น หรืออย่าให้เห็นตัวแม้แต่นิดเดียว ในระหว่างที่ชอนกำลังจะออกไป ก็พบว่าฝูงแกะแอบขึ้นรถตามมาทีหลัง ซึ่งก็เพิ่มภาระให้กับชอนอยู่ไม่น้อย ที่กำลังหลบหนีจากชายคนนี้ ชายคนนั้นที่เห็นอะไรแปลกๆตรงหางตา จึงเดินมาดูและพบว่ามีขนแกะอยู่กลางเมือง ซึ่งมันไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงแกะร้อง เลยรีบวิ่งไปดู แต่ก็พบเพียงแค่รูปภาพที่มีแกะเท่านั้น บางทีแล้วเขาอาจจะทำงานหนักจนหลงคิดไปเองว่ามีแกะอยู่ในเมืองใหญ่แบบนี้ แต่พอหันมองไปรอบๆ และหันกลับมาอีกครั้งถึงกับตกใจ เพราะพวกแกะก่อนหน้านี้หายไปแล้ว หลังจากที่สำรวจรอบๆบริเวณ ก็เห็นว่าแกะเข้าไปในร้านเสื้อผ้าที่อยู่ใกล้ๆ ในรอบนี้ชายคนจับสัตว์มั่นใจว่าเขาได้เห็นแกะจริงๆ พวกแกะที่แอบเข้าไป พวกมันก็เปลี่ยนโฉมและจ่ายเงินอย่างถูกต้อง แต่แล้วชายคนจับสัตว์ก็เข้ามา ในฉากนี้เราจะได้รู้ว่าเขาคือทรัมเปอร์ทว่าสิ่งที่ทรัมเปอร์เห็นก็เป็นเพียงนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่มีท่าทางและการเดินแปลกๆ พวกเขาเดินออกไปอย่างช้าๆ ในทีแรกทรัมเปอร์ก็ไม่สนใจ แต่ลูกแกะที่มีชื่อว่าทิมมี่ดันไปส่งเสียงหลอกล่อก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นกระเป๋าแกะอีกครั้ง อย่างที่เห็นว่าน้องเกือบถูกทำทุกคนจับได้ แต่แล้วแกะตัวสุดท้ายที่กำลังก้าวเท้าออกจากร้าน ก็ถูกทรัมเปอร์สะกิดที่ไหล่ พวกแกะหันกลับมาด้วยความกลัว ปรากฏว่าทัมเปอร์นั้นเป็นเพียงแค่พลเมืองดีที่เก็บกระเป๋าให้คุณผู้หญิงเท่านั้น อีกทั้งเขายังกระพริบตาให้ส่งสัญญาณว่ากำลังสนใจอยู่ ก่อนจะเข้าไปในร้านเพื่อหาแกะที่เห็นก่อนหน้านั่นเอง ในตอนนี้ฝูงแกะนั้นรอดแล้ว หลังจากที่ออกมาจากสถานีก็ต้องเจอกับความวุ่นวายของเมืองกับผู้คนนับร้อยที่ยืนอยู่ด้านหน้า ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะหาตัวฟาร์เมอร์ในผู้คนเหล่านี้ได้ ในขณะเดียวกันเองบิเซอร์ก็ทนไม่ไหวแล้วกับการรอ เขาจึงแอบเข้าไปผ่านรถเข็น และปลอมตัวเป็นคุณหมอนั่นเอง ซึ่งก็เดินอย่างหวาดระแวงอยู่ทั่วโรงพยาบาล ในท้ายที่สุดแล้วก็เจอห้องของฟาร์เมอร์ ซึ่งกำลังกินข้าวอย่างสบายใจ บิเซอร์ที่เห็นแบบนั้นก็อุ่นใจ อย่างน้อยเจ้าของของมันก็ยังปลอดภัยดี แต่แล้วหมอผู้ดูแลก็เข้ามา และด้านหน้าคือยามที่กำลังเดินมาเช่นกัน บิเซอร์ไม่มีทางเลือก จึงได้เข้าไปในห้องหนึ่งทว่านั่นคือห้องผ่าตัดที่คนในห้องนึกว่าเขาเป็นหมอที่จะมาผ่าตัดในเคสนี้ พยาบาลยื่นกระดาษให้ บิเซอร์อ่านมันด้วยความกลัว ถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยากทำแบบนี้เลย แต่ถ้าออกไปตอนนี้จะถูกจับได้แน่ๆทำให้เขาไม่มีทางเลือกมากนัก เลยตัดสินใจจะผ่าตัดชายที่อยู่ด้านหน้า ยังไม่ทันที่จะได้ลงมือ บิเซอร์ก็ดันไปเห็นว่ามีโครงกระดูกอยู่ตรงหน้าของเขา และความคลั่งกระดูกนั่นเองทำให้บิเซอร์อดใจไม่ไหว ที่จะเข้าไปเลียกระดูกด้วยความบ้าคลั่งก่อนที่หมอผ่าตัดตัวจริงจะเข้ามา นั่นทำให้สุดท้ายแล้วบิเซอร์ถูกจับตัวออกไปนั่นเองทางฝั่งฟาร์เมอร์ก็หนีออกมาจากโรงพยาบาล เพราะเขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร และทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ สิ่งเดียวที่เขามีก็คือป้ายชื่อบนปลอกแขนมิสเตอร์เอ็กซ์ชื่อชั่วคราวของเขา ทางฝั่งพวกแกะนั้นก็มาที่สถานีของหาย ซึ่งเต็มไปด้วยข้าวของมากมาย และชายแกะที่ต้องการบ้านอยู่ อย่างที่เห็นไม่มีฟาร์เมอร์ที่นี่ พวกเขาจึงมองหาใครบางคนในเมืองที่มีทรงผมแบบเดียวกัน แต่ว่าในทุกครั้งก็จะผิดหวัง เพราะถึงผู้คนที่มีผมสีส้มจะเหมือนฟาร์เมอร์มากแค่ไหน แต่เขาคนนั้นก็ไม่ใช่ฟาร์เมอร์ ท่ามกลางเมืองใหญ่ที่วุ่นวาย มันยากมากๆสำหรับพวกแกะที่จะหาฟาร์เมอร์ให้เจอ ซึ่งกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง พวกเขาตัดสินใจเข้าไปในร้านอาหารสุดหรู ก่อนจะเริ่มทำตัวไม่ถูก และมองไปยังลูกค้าที่อยู่ข้างๆ ซึ่งเป็นเซเลบคนดังที่มากินข้าวในร้าน เลยตัดสินใจเลียนแบบชายคนนั้นทั้งหมด ถึงแม้ในทีแรกมันดูจะได้ผล และดูกลบเกลื่อนความแปลกของพวกเขาอยู่ไม่น้อย แต่แล้วทิมมี่ก็ก่อเรื่องด้วยการแอบไปกินเค้กที่อยู่ข้างหน้า ชอนไปคว้าตัวไว้ แต่นั่นทำให้เขาถูกจับได้ พนักงานโทรเรียกเจ้าหน้าที่ ก่อนที่ชายคนนั้นจะปรากฏตัวมา ทัมเปอร์ และจับชอนได้อย่างง่ายดาย และด้วยเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นทำให้ผมของเซเลบคนนั้นเสียทรง เขาจึงเดินทางไปร้านทำผมที่อยู่ใกล้ๆ เป็นในตอนเดียวกันกับที่ฟาร์เมอร์เดินผ่านมาพอดี ทรงผมสีขาวโพลนของเซเลบคนนั้นทำให้เขานึกถึงอะไรบางอย่างขึ้นมารวมถึงเครื่องตัดผมที่อยู่ใกล้ๆ ความทรงจำของเขาเริ่มเลือนราง ฟาร์เมอร์ตัดสินใจเข้าไปในร้านนั้น ก่อนจะจับชายเซเลบที่ว่ามาตัดผมซะเลย ซึ่งภาพความทรงจำในหัวก็เริ่มผุดขึ้นมาอีกครั้ง ถึงแม้ทุกคนจะตกใจ โดยเฉพาะคนดังที่ถูกตัดผม แต่พอตัดเสร็จแล้ว ปรากฏว่าเขาถูกใจทรงผมนั้นมากๆ แฟนคลับที่รออยู่นอกร้านก็ต่างถูกใจด้วยเช่นกัน พวกเขาถ่ายรูปเก็บไว้มากมาย เป็นในตอนเดียวกันกับที่ชอนถูกพาตัวมายังห้องขัง ซึ่งก็มีสัตว์ดุร้ายมากมายอยู่ที่นั่น ซึ่งก็เป็นห้องเดียวกับบิเซอร์ ซึ่งถูกจับตัวมาก่อนหน้านี้ และในทุกวันของที่นี่จะมีคนเดินเข้ามาเพื่อตามหาสัตว์เลี้ยงของพวกเขาทำให้สัตว์เลี้ยงที่เคยดุร้ายก่อนหน้าทำตัวน่ารักขึ้นมาเฉยเลย และเรื่องบังเอิญก็คือชอนได้เจอกับหมาก่อนหน้านี้ที่ถูกจับตัวไป แน่นอนว่าทั้งเขาและเธอไม่มีใครถูกเลือกทางฝั่งเซเลบคนนั้นหลังจากที่ชาวโลกได้รู้ว่าทรงผมของเขานั้นเท่มากแค่ไหน ทุกคนก็แห่ไปตัดกับฟาร์เมอร์ และทุกคนที่มาตัดด้วยก็ชื่นชอบคนตัดผมคนนี้มากๆ โดยได้ถ่ายนิตยสารและกลายเป็นคนดัง ซึ่งใช้ชื่อว่ามิสเตอร์ X ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปในเวลาไม่ถึงวัน กลับกันพวกแกะในตอนนี้ก็กำลังหาทางช่วยเพื่อนคนสำคัญอย่างชอนออกไป พวกเขามากับแผนที่แยบยลโดยการปล่อยแกะสาวสุดสวย เข้าไปหลอกล่อทัมเปอร์ ในระหว่างที่พวกเขาทำลายกำแพงเพื่อช่วยชอน ทุกอย่างดูเป็นไปตามแผนทั้งหมด แต่พี่แกดันทำผิดข้างซะงั้น ในท้ายที่สุดแล้วทัมเปอร์คนนั้นจับได้เหล่าแกะเตลิดหนีไปคนละทาง ก่อนที่ชอนจะคิดอะไรบางอย่างออก เขาได้ใช้ทักษะการวาดรูปของตนอีกครั้ง ทัมเปอร์ที่วิ่งมาดูก็พบว่ามีรูกำแพงอยู่ในห้องขังของชอน แต่พอเขาเดินไปดูก็ได้พบว่านั่นเป็นของปลอม มันเป็นเพียงแค่ภาพวาดเท่านั้น ส่วนชอนในตอนนี้ออกไปด้านนอก พร้อมกับกุญแจผู้คุม เขาขังทัมเปอร์ไว้ที่นี่ และช่วยหมาตัวนั้นไว้ ก่อนจะออกไปเจอกับเพื่อนๆที่เหลือ หลังจากที่หนีออกมาได้สักพัก ก็ได้เห็นรูปโฆษณาขนาดใหญ่ ซึ่งมีฟาร์เมอร์อยู่ใจกลางรูป และโชคดีที่ในรูปนั้นบอกถึงตำแหน่งร้านที่ฟาร์เมอร์คนนี้ทำงานอยู่เหล่าแกะดีใจมากๆ พวกเขาเดินตามหมาที่รู้ตำแหน่งไป ด้วยความสุขใจที่จะเจอกับเจ้าของอีกครั้ง ชอนเดินเข้าไปหาเจ้าของที่เพิ่งตัดผมเสร็จ ฟาร์เมอร์หรือมิสเตอร์เอ็กซ์ในตอนนั้นก็งงมากๆ ว่าทำไมมีแกะมาอยู่ที่นี่ เขาไล่แกะตัวนั้นออกไป โดยที่ไม่รู้เลยว่านั่นเป็นแกะของเขา พวกแกะเองก็งงมากว่าทำไมฟาร์เมอร์ถึงทำตัวแบบนี้ พวกเขาจึงหนีมาอีกครั้ง และมาหาที่ซุกหัวนอน หมาสาวตัวนั้นนำพาพวกเขามายังที่พักพิงของเธอเหล่าแกะตอนนี้เศร้ามากๆ ที่ฟาร์เมอร์ไม่รักพวกเขาอีกต่อไปแล้ว ในขณะเดียวกันทัมเปอร์ก็ไม่ยอมปล่อยพวกแกะไปง่ายๆ เขาเลือกใช้อาวุธที่อันตรายที่สุด มันคือเครื่องจับช็อตไฟฟ้า และแว่นตาสุดไฮเทคที่สามารถตามรอยและแกะกลิ่นได้ ในคืนนั้นทิมมี่ร้องไห้ด้วยความเศร้า ก่อนที่ชอนจะเข้ามาและเริ่มบรรเลงเพลงเหล่าแกะเองก็มาช่วยด้วย มันเป็นเพลงที่คุ้นเคย เพลงที่ฟาร์เมอร์มักจะฮัมขึ้นมาระหว่างทำงาน พวกเขารู้สึกคิดถึงมันมากๆ และร่วมบรรเลงมันด้วยกันอย่างมีความสุข แต่แล้วเสียงเพลงและพลังแห่งความรักที่กึกก้อง ฟาร์เมอร์ดันไปได้ยิน และเขารู้สึกว่าตัวเองรู้สึกคุ้นชินกับเพลงนี้เหลือเกิน ก่อนจะหยิบใบแพทย์จากโรงพยาบาลและปามันทิ้ง ใบแพทย์ที่ว่าไปตกอยู่ตรงหน้าของชอน ซึ่งกำลังรวบรวมเชื้อเพลิง เพื่อเอาไปเติมไฟ แต่แล้วบิเซอร์ก็ได้กลิ่นเจ้านายตัวเอง พวกเขาลองเอาใบกระดาษนั้นมาคลี่ดู จึงได้พบว่านั่นคือใบแพทย์ของฟาร์มเมอร์ ซึ่งมันก็ระบุว่าฟาร์มเมอร์ความทรงจำเสื่อม นั่นทำให้พวกเขาดีใจมากๆ ที่ฟาร์มเมอร์ไม่ได้เกลียดพวกเขา เพียงแต่จำพวกเขาไม่ได้ จึงจะวางแผนทำให้ฟาร์มเมอร์กลับไปที่บ้านของตัวเอง ถึงตอนนั้นแล้วเขาคงจะจำได้ พวกแกะวางแผนกันอยู่นาน ก่อนที่จะคิดอะไรบางอย่างออก และเริ่มลงมือทำในกลางดึกคืนนั้น พวกแกะมาที่หน้าร้านตัดผม และเล่นมุกนับแกะ ทุกคนที่อยู่ในละแวก ต่างนอนหลับกันไปทีละคน นั่นรวมถึงฟาร์มเมอร์ด้วย ไม่นานพวกแกะเอาตัวฟาร์มเมอร์ออกมา เพื่อไปไว้บนหลังม้า ซึ่งพวกเขาร่วมใจกันสร้างขึ้น หลังจากที่ดูแผนที่ทัมเปอร์ก็ปรากฏตัว ซึ่งมันก็ดูน่าสงสัยมากๆ กับม้าที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ เขาจึงเดินเข้าไปใกล้ก่อนจะสะดุดล้ม หัวทะลุเข้าไปในตัวม้าและพบว่าพวกแกะทั้งหมดอยู่ที่นั่นทำให้หลังจากนั้นทัมเปอร์ไล่ล่าพวกเขาอย่างสุดความสามารถ แต่ด้วยความเป็นทีมของพวกแกะ และการที่พวกเขาเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์แบบนี้มาอยู่แล้วทำให้ในท้ายที่สุดพวกแกะหนีมาได้ ทันทีที่พวกเขามาถึงฟาร์ม ก็พยายามทำให้ทุกอย่างเหมือนกับปกติ แต่ก็ไม่ยักรู้ว่าทัมเปอร์จะตามมาถึงที่นี่ พวกเขาตัดสินใจไปหลบในคอกม้า แต่ทัมเปอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับรถแทรกเตอร์ที่คว่ำบ้านหลังนี้ทางฝั่งฟาร์มเมอร์เองนั้นก็ไม่รู้สึกอะไรเลย ในตอนนี้เขายังหลับอยู่ เพราะเมื่อมีแรงกระทบอะไร ก็จะไปโดนขนแกะที่นุ่มฟู พวกแกะในตอนนี้ก็พยายามปลุกให้ฟาร์มเมอร์ตื่นขึ้น จึงได้เอาอึของม้าไปให้เขาดมทำให้เขาตื่นขึ้นมาจริงๆ แต่ก็ต้องตกใจอีกครั้ง เพราะในตอนนี้ความทรงจำเดิมยังไม่กลับคืนมา ซึ่งก็ดูเหมือนจะไม่ทันซะแล้ว ทัมเปอร์ได้ดันคอกม้าของพวกเขามายังเหวลึกที่อยู่ด้านหน้าเหล่าสัตว์ที่หวาดกลัวก็กอดเจ้านายของพวกมันเป็นครั้งสุดท้าย และด้วยภาพสะท้อนจากกระจกนั่นเองทำให้ความทรงจำของฟาร์มเมอร์กลับคืนมา ซึ่งก็เป็นชอนที่ได้เข้าไปจัดการกับทัมเปอร์และช่วยทุกคนไว้ได้ แต่แล้วทัมเปอร์ก็จับเขาโยนลงไป โชคดีที่ฟาร์มเมอร์มาช่วยไว้ได้ทัน และกอดสัตว์ที่รักเหมือนวันวาน จากเดิมที่ความรู้สึกแข็งกระด้าง ในตอนนี้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ก่อนจะขับไล่ทัมเปอร์ที่เป็นผู้บุกรุกให้ออกไปจากฟาร์มของตน ทางฝั่งหมาสาวเอง ถึงแม้ว่าเธอจะตามมาช่วยด้วย แต่เธอก็ไม่คิดจะอยู่ที่ฟาร์มนี้ ซึ่งอาจจะเป็นโชคดีของเธอที่ได้เจอกับคนขับรถบัส ซึ่งอาสาจะรับเธอไปเลี้ยง ในรุ่งเช้าวันต่อมา สัตว์ทุกตัวก็เห็นความเปลี่ยนแปลง ฟาร์มเมอร์ออกมาจากบ้าน และลูบหัวบิเซอร์เบาๆ รวมถึงฉีกใบตารางงานทิ้ง และใช้ชีวิตในวันหยุดกับครอบครัวของเขา ทั้งหมดนี้คือ Shaun the Sheep Movie หากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆ สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ